เรามาดูปั๊ม DC ต่อตรงจากแผงครับ ให้กินกระแสที่ 12.24 แอมป์ครับ ปั๊ม DC หอยโข่งหัวโตครับ เป็นแอมเพจครับ 360 วัตต์ 24 โวลต์ครับ กระแส 15 แอมป์ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สายยาง ขนาด 1 นิ้วครับ น้ำแรงมากครับ สายยางสะบัดเลยครับ ให้น้ำที่แรงมาก สายยางประมาณ 5-6 เมตรครับ เดี๋ยวพาไปดูใช้สายยางประมาณ 40 45 46 เมตรครับ นี่ครับ ต่อสายยางมาแล้ว 46 เมตร น้ำครับ มาเต็มท่อครับ ต่อตรงจากแผง 560 วัตต์ครับ ปั๊ม 24 โวลต์ 360 วัตต์ครับ ต่อตรงจากแผง 560 วัตต์ โมโน half cell ครับ ตอนนี้เวลา 11:17 ครับ ครับ ต่อตรงๆนู่น สายยาว สายยาง นะครับ แผงนั้นแผงเดียวครับ ต่อตรงจากแผงมาครับ แต่ข้อเสียของการต่อตรงจากแผงถ้าเกิดแสงแดดมันมีเมฆมาบังน้ำมันอัตราความแรงของน้ำมันจะลดนะครับ น้ำแรงเลยครับ ถ้าใช้สายยาง 10 เมตรเนี่ยสายยางสะบัดเลยครับ อันนี้สายยาง40 46 เมตรครับ ก็สายยางสีฟ้าเนี่ย40 เมตร แล้วก็สีขาวเนี่ยผมเคยซื้อมา 10 เมตร แล้วก็ตัดไปประมาณ 3-4 เมตรตรงเนี้ย ครับ ตอนเที่ยงครับ แผงเดียวก็เสียวได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาวัดกระแสอีกครั้งหนึ่ง วัด กระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหม 11.99 ครับ ให้น้ำที่แรงครับ 8,000 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ใช้สายยาง46 เมตรครับ ครับผมขอบคุณครับ